สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube คำรณสวัสดีวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับปัญหาของรถยนต์ ISUZU d-max ปี 2009 นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ของผมเองนะครับจากปัญหาก็คือมีรูปเครื่องโชว์ที่หน้าปัดนะครับซึ่งปัญหานี้นะครับผมไปศึกษาข้อมูลมาจากทั้งใน Google และก็ใน YouTube นะครับพบว่าอาการที่มีสัญญาณรูปเครื่องโชว์เนี่ยมันอาจจะเป็นได้หลายสาเหตุนะครับผมก็เลยไปดูที่ คลิปหนึ่งนะครับเขา มีอาการแบบของผมเลยแล้วก็ไปตรวจสอบ ตัว valve EGR นะครับ valve EGR คือวาล์วที่นำไอเสียจากเครื่องยนต์ของเราครับกลับมาเผาไหม้ใหม่เป็นอุปกรณ์เพื่อป้องกันและลดมลพิษนั่นเองนะครับใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองไป search ใน Google ดูนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่ผมหามานะครับ ซึ่งรถผมก็ใช้งานมาเข้าปีที่ 14 แล้วมันก็มีอาการดังนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งปกติแล้วจะต้อง ไปให้ศูนย์หรือต้องใช้เครื่องนะครับในการที่จะเช็คว่ามันมีโค้ดอะไรเกิดขึ้นอุปกรณ์ตัวไหนมีปัญหานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องรีบใช้รถเนาะผมก็เลยแก้ปัญหาเองเบื้องต้นก่อนนะครับก็มันมีวิธีทำใน YouTube มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับอธิบายไว้ในการถอด valve EGR ออกมาทำความสะอาดนะครับผมก็เลยทำการถอดเลยครับตอนนั้นกลับบ้านที่ต่างจังหวัดพอดีก็มีเวลาเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้ครบอะไรหรอกครับก็ถอดมาตามสภาพซึ่งก็ถอดได้ถอดไม่ยากนะครับเอามาทำความสะอาดพบว่าถอดมาแล้วเนี่ยมันมีขี้เขม่านะครับขี้เขม่าเกาะตรงสปริงตรงวาล์วค่อนข้างเยอะมากดำมากๆนะครับผมก็เลยมาทำความสะอาดเช็ดขัดถูล้างด้วยน้ำมันอย่างดีนะครับแล้วก็ มีสภาพดี กว่าก่อนถอดมากๆเลยแล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนใส่เนี่ยใส่ค่อนข้างยากมากเลยต้องมีเทคนิคทางด้านช่างใช้ความชำนาญค่อนข้างสูงครับมิฉะนั้นจะใส่กลับไม่ได้หลังจากนั้นผมใส่กลับไปก็ทดสอบขับรถสตาร์ทรถนะครับผลปรากฏว่า สัญลักษณ์ที่โชว์รูปเครื่องหน้าปัดเนี่ยหายไปนะครับหายไปเราก็สบายใจนะว่ามันน่าจะได้ผลฉะนั้นผมก็ขับรถกลับมาที่ระยองที่ผมทำงานนะครับขับไปขับมาได้ระยะทางสักประมาณ 400-500 กิโลก็เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นอีกครับซึ่งผมคิดว่าที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยที่เอา valve EGR ออกมาทำความสะอาดน่าจะ ไม่ได้ผลหรือมันมีสปริงหรือมันมีปัญหา จุดอื่นที่เราไม่สามารถแก้ไขได้แล้วละและเครื่องมือในการเช็คเราก็ไม่มีเนาะฉะนั้นผมก็เลยขับรถเข้าไปที่ศูนย์นะครับศูนย์ ของรถของผมก็คือศูนย์ISUZUครับซึ่งช่างก็เอาเครื่องมือนะครับมาวัดตรวจสอบเขาก็จะมีสายอะไรต่อเข้าไปยังตรงใต้ พวงมาลัยของเราแล้วก็มีเครื่องมือวัดแล้วก็มีค่าขึ้นที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับผลปรากฏว่าก็คือมอเตอร์ EGR หรือ valve EGR เนี่ยมีปัญหาจริงๆนะครับตามโค้ดที่ทางพี่ ช่างที่ศูนย์เขาตรวจสอบให้นะครับเขาก็เลยเสนอว่าต้องเปลี่ยนวาล์วตัวนี้ผมก็เลยถามไปว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้นจะขับรถได้ไหมมีปัญหาอะไรไหมบอกว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มมีอาการถ้าเกิดว่าใช้ไปมันก็อาจจะมีปัญหาอื่นๆตามมาซึ่งเราก็ไม่ได้มีความรู้ทางด้านเครื่องยนต์มากมายอะไรฉะนั้นผมต้องใช้รถเนาะต้องรีบใช้รถเดินทางด้วยก็เลย ตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเปลี่ยนเลย ฉะนั้นมันมี2โจทย์ครับโจทย์ที่1ศูนย์เขาเสนอราคามาในราคา ค่าอะไหล่พร้อมค่าช่างเปลี่ยนครับในราคา 5,000 เศษๆครับซึ่งก็สามารถเปลี่ยนวันนั้นได้เลยนะครับ ผมก็เลยชั่งใจแล้วว่าจะทำยังไงดี และลืมบอกไปนะครับค่าตรวจสอบอย่างเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากเขาหรือไม่ได้ซ่อมจากเขาเนี่ยค่าตรวจสอบตรวจเช็คเนี่ยราคาอยู่ที่300 บาทนะครับสำหรับที่ศูนย์นะครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาให้ผมตัดสินใจนะครับผมก็เลย search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะครับว่าตัวไอ้วาล์ว EGR เนี่ยของแท้เลยเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีขายในเว็บขายของออนไลน์ในราคา 2,000 เศษๆเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอามาเปลี่ยนเองเรามีเครื่องไม้เครื่องมือเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะเพราะว่าตอนแรกผมก็ถอดมาทำความสะอาดอย่างได้เลยแต่ผมจำเป็นต้องใช้รถไงแล้วอีกอย่างเราก็ตามที่บอกไปไม่ค่อยมีความรู้ด้านเครื่องยนต์สักทีเดียวก็เลยเรากลัวมีปัญหาเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหามากกว่านี้เนี่ยเราก็จะเสียเงินมากกว่านี้ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปเลยก็คือเปลี่ยนวันนั้นไปเลยก็ราคา 5,000 เศษๆนะครับรวมค่าช่างรวมค่าอะไรใช้เวลาเปลี่ยนแป๊บเดียวครับประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เกินแล้วก็ สตาร์ทรถอีกทีก็ไม่มีรูปเครื่องโชว์แล้วแล้วก็ทางศูนย์เนี่ยเขาก็รับประกันให้ประมาณ6เดือนนะครับ หลังจากนั้นผมก็ จ่ายตังขับรถออกมาขับรถไปนู่นนี่นั่นตอนนี้ขับรถมาเป็นระยะทางเป็นพันกิโลถึงเกือบ 2,000 กิโลแล้วล่ะก็ยังไม่มีปัญหารูปเครื่องโชว์เกิดขึ้นนะครับขับรถไปก็ปกติทุกอย่างไม่ได้มีอาการอะไรก็คือปกติแล้วก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับเป็นที่มาของคลิปนี้ก็คืออยากให้เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วก็ลองไปคิดวิเคราะห์นะครับถ้าใช้รถรุ่นใกล้เคียงกับผมวันหนึ่งมันต้องมีอาการแล้วก็มีปัญหาแบบนี้แน่ๆฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองเตรียมตัวเตรียมใจดูว่าตัดสินใจยังไงในการที่จะหา งบประมาณในการซ่อมนะครับจะซ่อมที่ศูนย์ด้วยงบประมาณ 5,000 เศษๆหรือจะซื้อมาเปลี่ยนเอง ในราคาอะไหล่ 2,000 กว่าบาทที่ไม่เกิน 3,000 บาทแล้วก็ไปให้ช่างด้านนอกเปลี่ยนหรือถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือก็เปลี่ยนเองฉะนั้นก็ลองตัดสินใจกันดูอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากรถของผมเองที่เอามาแชร์นะครับซึ่ง ก็ตามที่บอกไปนะมันอยู่ที่ตัวเราถ้าเรามีเงิน ไม่มีเวลาไม่มีความรู้เราก็ยอมจ่ายเงินให้ช่างที่ศูนย์เปลี่ยนให้จะได้จบแล้วก็สบายใจแต่ถ้าเรามีเวลามีเงินน้อยและมีความรู้เราก็ซื้อของมาทำเองนะครับก็ลองตัดสินใจกันดูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่มีปัญหาแบบผมมารับชมคลิปผมแล้วก็ได้สาระความรู้ไปไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ